โอโอละนอ ปีหลีเอ้ยแก้มใบละปีหลีขั้นถ้าน้องได้พี่ให้นั่งกินนอนกิน วันศีลน้องบ่ละวันพระน้องบ่ไล่เป็นไหนเป็นกันละฉันค่ะคุณครับนั่งขอรับอาสา ภรรยาที่ดีสามีในดวงใจรับรองได้ทุกสิ่งเอามา แม่
กินอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย ละเม็นว่าโนนายกับฟังเด้อไทยไทยเดี่ยวเกี่ยวละไมพอพาไทยแล้วหล่อน้องบ่คงสอนผู้ใดเกี่ยวไกลๆเนื้อละไมละไมผิวสักกะสิวมาเห็นสักกะเส้นลงมอยสะเวสะบอยลมไปหลงเลงลงเลงแน่เด้อพี่เป็นสำเพ็งสะเพอละเมอบาว่าสิ่งไหวตัวตวมตัวจะกวยหิอูนอนเปผู้เสมาต่ำสักกะแค่เจหัวบัวบานบางกลางหนองบึงบก ลมเด้อพี่ลมมาพัดโบกเกียงแสลงข้างอื่นไกลงามหลายเด้พ่อปันเทพทนไทยพยินเตงแปงลงอานิสงส์คนงามมาลามตาคนโกพระนันเด้อพระจันโททั้งฟ้าปันดวงดาลาละปนาคงบุญวาดเด้อพี่วาสนาสมบูรณ์รถพ่อยิ้มหน่อยหน่อยพ่อให้อุ่นใจจิ้มหยอกสู้ทำท่าเผินเพลินว่าจะหานั่งเพลินบางพี่ชายพ่อมอยจิ้มนิดละเถิดพ่อหนูน้อยจิ้มหน่อยในเวลาจะลำบุญตาพ่อมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตอกเสน่ห์ไปลอยลมฉันชมยิ้มฟันดีเขาทีผู้ดีพูดเทเล่แล้วคิดจากดุมหอมไหลเด้คินดมยำลมทางมาไก่สังมาคือหอมไหลโพเทนอนออมนั่งขอดมมึงจากแก้มแนมดูมึงจากวางมาโพดเทละชายมาห่มเทละอมจากดมเข่าบอนนอนดอกซ้อนแก้มมาลิวัน <coughs> ตัวฉันจิตก็ฉันลำพึงสองไหลนี่ของคุณนี่ก็ตึงทำให้ฉันรำพึงเป็นคู่ชีวาใบหน้าของคุณนี่ก็สวยผมเป็นมวยเกตเก้านารี ชูช่อเนี่ยมันดอกจำปีขอหอมสักทีขอรูปสักทีจะได้ไหมพ่อคุณบุญนางสันสมภารนางต่ำไปหาลำลับจ้างนางน้องอย่าบ่สม แก้วฟ้าใครจะเด็ดละมาดม ตัวฉันหมายมันจะได้ชม จะเด็ดมาดมเด็ดเด็ดมาดมกลัวจะเอื้อมไม่ถึงสวยแท้สวยจริงยิ่งนึกยิ่งหล่อใครหนอจะมาเหมือน คิ้วกงไข่ดังวงเดือน คิ้วกงไข่ดังวงเดือน ใครเล่าจะมาเหมือนตัวเจ้าก็ไม่คือ เมืองพลหรือบละบือบ้านไผ่เมืองพลหรือบละบือบ้านไผ่หาไผกะบ่พอคือเจ้าผู้เดียวไปสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้น แล้ว